ปีหนึ่งครับเป็นบักพร้าวน้ำหอมเลยครับเด้อเพราะว่าจะ ประมาณนี้นะครับผมเพิ่นจะ แมลงจะมาเจาะเพิ่นทดลองมึงแล้วเฮาไปตัดรากเพิ่นนี่เพิ่นจะ เจริญเติบโตช้าแฮงเนาะครับเนาะ เฮามาตัดรากออกนี่ครับสังเกตเบิ่งได้เลยแตกยอดออกได้ดี แต่ว่าเฮาก็ต้องหาแนวมาป้องกันเพิ่นไว้นำ เพราะว่าใส่งบแค่สิบบาทได้พี่น้องเด้อตรงนี้สิบบาทเอง แล้วก็ได้ แนวไล่แมลงเฮา ไล่แมลงตามสวนเฮานี่แหละครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปเฮ็ดวิธีไล่แมลงนะครับเนาะหรือว่าไล่แมลงพวกด้วงพวกต่างๆครับผมเฮาจะไล่ออกจากกกพร้าวเฮานะครับเนาะ ก็จะมีวิธีง่ายๆครับผม เพียงแต่เฮาจะ บ่ฮู้วิธีเฮ็ดซื่อๆครับผม ปกติแล้วก็จะเอาลูกเหม็นเนี่ยนะครับเนาะไปวางไว้ตามต้นพร้าวเฮาจังซี่ครับเพิ่นก็เวลาฝนตกนี่ก็จะละลายไปกับน้ำซื่อๆเนาะถ้าเป็นรุ่นน้อยซ้ำนี่ ด้วงก็บ่ทันมาเจาะเด้อพี่น้องเด้อพวกแมลงยังบ่ทันมาเฮาก็ต้องไปเอารุ่นประมาณเกือบพอปีเนาะครับเนาะเดี๋ยวจังจะพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ครับผมเฮาอยู่สวนเฮานี่ก็มีของกินหลายอย่างเนาะครับเนาะก็ปลูกไว้นี่ครับ เบิ่งครับนี่ก็จะเป็นต้นกล้วยเนาะกล้วยเล็บมือนางข้างทางนี้ก็จะเป็นปลาเขาเฮาก็จะเฮ็ดไว้ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนาะครับเนาะ ขึ้นมาข้างหน้านี่ก็ให้มีของกินครับพี่น้องของกินหลากหลายเป็นกล้วยแหน่นี่สารพัดเนาะครับเนาะเดี๋ยวจังจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะครับเนาะไปเบิ่งกันเลยครับผมนี่ครับพี่น้องครับเพราะว่าเฮาก็จะเอาไปเฮ็ด วิธี ไล่แมลงเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาก็จะมีขวดน้ำ ตามครัวเรือนเฮาแหละครับผมเพราะว่าเฮาก็จะมีอยู่เนาะครับเนาะ ก็ใส่ขวดน้อยๆนี่ครับผมเฮาก็จะมาเอา ลูกเหม็นนี่ครับนี่ อยู่ประมาณ ลงไปในขวด สองก้อนนะครับเนาะเฮาก็จะปิดปากไว้ เพราะว่าเฮาก็จะมาเฮ็ดเจาะรูก่อนนะครับเด้อเจาะรูรอบๆรอบๆไว้เพื่อ ตรงนี้ก็คือ เวลาฝนตกนะครับเนาะเพิ่นจะบ่ บ่เข้าน้ำจะบ่เข้าครับพี่น้องอายเพิ่นก็จะออกเนาะ นี่ครับมันก็จะเอาไป เป็นวิธีไล่แมลง ไล่แมลงจากต้นบักพร้าวนะครับเนาะหรือว่าง่ายๆก็คือด้วงด้วงบักพร้าวนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไป ไปมัดไว้ตามต้นไม้เนาะครับเนาะนี่ครับผมเดี๋ยวจังจะพาพี่น้องไปเบิ่งตามสวนเนาะวิธีง่ายๆครับผมงบแค่สิบบาทนะครับเด้อตัวนี้ก็คือเฮาหาได้ตามบ้านตามนี่เฮากินน้ำแล้ว มันเฮาเก็บไว้เป็นขวดเปล่าขวดหยังเฮาก็เอามาเฮ็ดได้เป็นขวดขวดพวกขวดน้อยๆนี่ก็ได้ครับผมเดี๋ยวจังจะพาพี่น้องไปมัดใส่ต้นพร้าวนะครับเนาะไปเลยครับผม ก็จะมีของกินหลากหลายมากน้องก้าวมาอย่างมานี่จะมีน้องก้าวนะครับเนาะน้องก้าวเพิ่นก็จะมาเฮ็ดนำพ่อน้องกล้วยไข่เฮานี่ สิสุกแล้วครับพี่น้อง นี่ ปลูกไว้อย่างละเล็กน้อยผสมประสานกันไปตัวนี้ก็จะเป็นเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับเนาะ นี่ครับเบิ่งด้วงนี่ครับเพิ่นจะมักช่วงนี้ครับผมมาเบิ่งเลย นี่มาสังเกต ตรงนี้ นี่ครับนี่เริ่มจะมีพวกแมลง แมลงมาเจาะเนาะครับเนาะ นี่ครับมาเบิ่ง เพราะว่ามื้อนี้ให้ลูกชายเนาะครับเด้อให้ลูกชายใหญ่
เหยียบขวด
ให้ลูกชายใหญ่มา เป็นมือกลองให้นี่ครับเพิ่นจะเป็นพวกแมลงก็คือนี่ เป็นมดเป็นนี่เนาะครับเนาะเราก็สามารถเอามาห้อยไว้ไล่แมลงได้เด้อครับเด้อตรงนี้จะมาเบิ่งวิธีไล่แมลงเลยนะครับเนาะ ตรงนี้ครับผม เราก็จะมามัดแขวนไว้ตาม นี่ครับต้นพร้าวเฮานี่นะครับแขวนไว้เลย นี่ไว้ตรงนี้ จะมัดไว้ประมาณนี้ครับผมเพราะว่าเราจะไล่พวกแมลงพวก ต่างๆเนาะครับเนาะ จะผูกไว้กกมะพร้าวต้นนี้หนึ่งปีนะครับเด้อหนึ่งปีนี่ครับจะมาเจาะตามใบ ปีหนึ่งครับพี่น้องกกมะพร้าวเฮาเนาะครับเนาะก็จะมี ของกินหลากหลาย หลายอย่างตามสวนเฮาครับผม มาเบิ่ง ปีหนึ่งครับเป็นบักพร้าวน้ำหอมเลยครับเด้อตัวนี้กับบ่าวน้องก็เอามา ปลูกไว้เพราะว่าจะ ประมาณนี้นะครับผมเพิ่นจะ แมลงจะมาเจาะเพิ่น ปะน้องก้าวย่างอีก ย่างไปอีกต้นหลายหลายต้นนะครับเด้อโซนทางนี้ นี่เดี๋ยวจะมัดต้นน้อยๆไว้นำแน่ครับนี่เพราะว่าต้นน้อยเฮานี่ แมลงมากวนเพิ่นมัดไว้เลย ต้นเล็กๆกำลังจะเริ่มแตกหน่อขึ้นจักหน่อย เพราะว่าบักพร้าวนี่ครับเพราะว่าบ่าวน้องทดลองมึงแล้วเฮาไปตัดรากเพิ่นนี่เพิ่นจะ เจริญเติบโตช้าแฮงเนาะครับเนาะเฮามาตัดรากออกนี่ครับสังเกตเบิ่งได้เลย คือได้บักพร้าวมานี่เฮาก็บ่ต้องไปตัดรากก็ได้ครับพี่น้องบ่ต้องตัดออกเลยเนาะเฮาก็ปลูกลงเลย พี่น้อง บ่าวน้องว่าเฮาต้อง บ่ต้องตัดรากเพิ่นออกดีกว่า สิใหญ่ไวกว่ากัน ก็คือมีรากอยู่แล้วเฮาก็บ่ต้องตัดออก ปลูกลงเลย ถ้าตัดรากแล้วนี่ครับเบิ่งสังเกตเบิ่งต้นนี่ได้บ่าวน้องเอามาทดลองเบิ่งนี่ สิใหญ่ช้าซั่วเพิ่นจะมาออกรากออกรากใหม่อีกเนาะครับเนาะ ทดลองเบิ่ง ม้วนนั้นม้วนอยู่ข้างล่างนั่น อยู่ทรงข้างล่างนั่นครับพี่น้อง มาทดลองเบิ่งว่าเฮาบ่ตัดรากออกนะครับเนาะเอามาปลูกแล้วเพิ่นจะ ใหญ่ไวแล้วก็ขึ้นไวกว่ากันแตกยอดแตกหยังได้ไวหากินอาหารได้ไว ตรงนี้ชัวร์เพิ่นสิมา เร่งรากลงไปดินใหม่ครับเนาะไปย่างไปเบิ่งโซนทางพุ่น ไปน้องก้าวย่างไป นี่ครับโซนทางนี้เฮาก็จะเฮ็ดเป็นเถียงนาน้อยเนาะครับเนาะพอได้ เบิ่ง ปลาเขา ปลาเฮาเนาะครับเนาะเลี้ยงปลาหน้าเขาตรงนี้ก็คือ มีของกินตรงนี้ก็เฮ็ดเป็นฮ่มไว้ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะเอาพวก อู พวกเปนี่ครับมาปลูกไว้นี่โอ้ยนอนอยู่เบิดมื้อครับพี่น้อง นี่ครับต้นมะพร้าวซื้อมาสามต้น สามต้นหนึ่งปีครับเฮ็ดตรงนี้เนาะครับเนาะเป็นคลองใส่ไก่นี่ เป็นคลองเลี้ยงปลาให้หน้าเขาเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นก็จะ เฮาเบิ่งได้เลยครับนี่เพิ่นจะแตกยอดออกได้ดี แต่ว่าเฮาก็ต้องหาแนวมาป้องกันเพิ่นไว้นำมัดไว้เลยเรียกเอาเลยครับ เฮาก็จะมาผูกไว้ส่ำนี้แหละครับ เพราะว่าใส่งบแค่สิบบาทได้พี่น้องเด้อตรงนี้สิบบาทเอง แล้วก็ได้แนวไล่แมลงเฮาไล่แมลงตามสวนเฮานี่แหละครับ นี่ก็จะห้อยไว้แขวนไว้จังซี่ เพราะว่าพวกมดพวกนี้ครับ ผมเฮาก็จังฉีกออกจักหน่อย เพื่อให้ต้นเพิ่นนี่ให้แท่งยอดขึ้นมาเบิ่งเนาะครับเนาะแท่งยอดออกอีกนี่ครับเบิ่งแท่งยอดออก มาเบิ่งครับ มาเบิ่งทรงของพี่นี่ครับ นี่คือมดเพิ่นจะมาอาศัยอยู่นะครับเนาะนี่ครับมันจะแตกยอดแท่งยอดขึ้นมานี่เบิ่งเลย จะแตกยอดขึ้นมาเพราะว่าเพิ่นจะได้ปุ๋ยดีบ่าวนองกับพวกเอาพวกฝุ่นพวกขี้งัวนี่แหละครับ ผมมาใส่ในกับปุ๋ยสูตรเสมอเนาะนี่ครับก็เป็นหยังว่าคือบ่ใส่ไปเลย ปกตินี่ก็คือเฮาเอาลูกเหม็นนี่วางไว้ตามงากามหยังเพิ่นนี่ก็คือเพิ่นจะละลายไว้เนาะครับเนาะก็คือเฮาสิใช้งานบ่ได้โดน ถ้าเฮาเอามาใส่ขวดจังซี่ก็คือใช้งานได้โดนเลย เวลาเพิ่นละลายเบิดเฮาก็แค่เอาเปิดฝาตรงนี้ก็เอาหยอดลงไปอีกประมาณ สองสามก้อนลงไปคือเก่าก็ได้แล้วครับผมนี่ก็คือข้อดีของการไล่แมลงง่ายๆเนาะเฮ็ดตามสวนเฮาแบบเฮ็ดง่ายๆเด้อครับพี่น้องนี่ไปไปเบิ่งทรงพอดีฟังทางนั้นก็จะมีอีกต้นมะพร้าวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าปลูกไว้รุ่นเดียวกันนี่อยู่ประมาณสามต้นนี่ครับหนึ่งปีหนึ่งปีนี่แตกได้ดีแห้งน้องก้าวเอาขวดมาให้พอเออนี่น้องก้าวเพิ่นก็อยากมามาเล่นน้ำกันน้องก้าวเพิ่นก็จะมาแน่เฮ็ดเฮียล่ะจับเอาดีๆเออเล่นก้องแก้งก้องแก้งอยู่บาดหันไปทางพุ่นหันไปหากล่อง เอออันละนี่ครับผมเฮาก็จะมาดักด้วงเออนี่จะมามัดไปเลย เบิ่งเติบโตเพิ่นนี่อู้ถือว่าใหญ่ไวอยู่ครับพี่น้องขึ้นใหญ่ได้ไวแฮงเฮาก็จะมามัดใส่ไว้นี่ง่ายๆครับไล่ด้วงมาเอามาให้พออีกมาเออเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างมะพร้าวเฮาก็จะเริ่มทยอยปลูกเรื่อยๆนะครับเนาะเพราะว่าเบิ่งแล้วต้นมะพร้าวนี่เพิ่นถือกับสวนเฮาก็จะเอามามัดห้อยไว้คือเก่าครับ กันแมลงไว้ อีกบ่โดนครับอีกบ่หลายปีก็ได้กินหน่วยแล้วนี่เพราะว่าสองปีปีหนึ่งได้เห็นผลผลิตส่ำนี้แล้วเราก็ค่อยบำรุงเอา แขวนไว้ห้อยไว้ ตรงนี้ก็จะเลี้ยงปลาดุกเนาะครับเนาะปลาดุกแน่ปลาช่วงนี้ก็จะเบิดแล้วล่ะ ฟังทางนี้บ่าวนองก็ขุดลงมาอีกครับผมขุดกันลงไว้ เพื่อเพื่อปลาเฮาเพิ่นบืนขึ้นมานี่ก็จะบืนขึ้นบ่ได้นะครับถ้าปกติแล้วปลาเพิ่นจะบ่ค่อยบืนนะครับเป็นคันนาใหญ่ นี่ก็คือบักนาวมะนาวนี่ก็คือกำลังตัดออกจาก เฮา ชำไว้เนาะครับเนาะเอาตัดมาชำไว้เพราะว่าตอนเฮาเป็นตอนตอนพันธุ์เพิ่น เพราะว่านี่เพิ่นก็ แตก หน่วยหลายแฮงแล้วก็ออกใบเหลืองเพราะว่าหาอาหาร หาอาหารได้กินช้าแฮงเพราะว่าเพิ่นจะอยู่ในลำต้นเนาะแล้วก็เวลานั้นเพิ่นก็จั่ง นี่เอามาลงไว้ดินนี่ครับถ้าเพิ่นแตกออกก็จั่งถ้าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ใบเพิ่นก็จะเปลี่ยนสี ฝรั่งคือกันครับบักสีดา ทยอยเอามาปลูกไว้ข้างบน นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็กำลังขึ้นครับเพราะว่าถ้าเราเอาไปปลูกไว้ ประมาณนั้น น้ำหลายแฮง น้ำเป็นหม้องน้ำหลายเนาะเราก็ต้องปลูกไว้ที่สูงๆจักหน่อยประมาณนี้ครับ จะเอามาแขวนไว้คือเก่าห้อยไว้ พอได้ไล่แมลงเรา ไล่แมลงไล่ด้วงไล่ หลายๆนี่แหละครับผม พวกเพลี้ยพวกใบด่างใบนี่ครับ เราก็จะ ให้ลูกเหม็นซอยได้ หนึ่งก็คือของว่าน้องแน่ก็ใส่เกลือเกลือให้เหงาเพิ่นนำเนาะครับเนาะ เป็นเกลือแกงเกลือกินนี่ได้เบิดครับ เราก็เอามาใส่ไว้ ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวจังจะพาพี่น้องย่างขึ้นไปโซนเทิง เพราะว่าทางนี้ก็ปลูกไว้หลายอย่างเลยครับเป็นปลูก ปลาไว้นำแน่ยางนา เดี๋ยวจังจะเอาเสือเห็ดมาลงอีก ไปเดี๋ยวมาเบิ่งทางผีโซนทางนี้ครับผมนี่ บ่าวน้องว่าก็จะเอาพวก บักเขือบักพริกมาปลูกใส่นะครับเราก็จะขุดคันนาให้ลงมาเพราะว่าเพิ่นสั้นแห้งฝั่งนี้สั้นแห้งจะปลูกของบ่ได้เลย ก็จะ นี่ครับเริ่มแล้วจะเอาบักพร้าวมาปลูกเป็นแนวเป็นแถวไว้นี่ เราก็จะขุดคันนาลงมาให้มีที่ปลูกของแล้วตรงนี้ปกติเราจะเอาแพแยงกั้นตรงนี้เนาะครับเนาะ บ่าวน้องก็เลยจะบ่กั้นเลยจะกั้นฝั่งเดียวจะกั้นฝั่งทั้ง ทั้งหน้าทางเนาะครับเนาะ กั้นฝั่งนั้นครับกั้นไว้เพราะว่าทางนั้นเป็นฝั่งที่ค่อยลงไป เพื่อปลาเฮาเพิ่นจะออกนะครับเนาะ แต่ฝั่งนั้นนี่สูงแฮงก็จะออกบ่ได้ นี่ครับเดี๋ยวจะมามัดใส่กกพร้าวต้นนี้นำ ต้นพร้าวม้วนนี้ก็จะเพาะ กล้าต้นเองนะครับเด้อตรงนี้เราก็จะประหยัดต้นทุนไปได้อีก จากได้ซื้อต้นละ ห้าสิบหกสิบเราก็กลายเป็นบ่ได้ซื้อ พันธุ์ต้นมะพร้าวเพราะว่าเพิ่นต้นพันธุ์เพิ่นมีอยู่แล้วอยู่ข้าง เป็นมะพร้าวน้ำหอม สามปีได้กินหน่วยเลยครับเป็นต้นนั้นเนาะครับเนาะเพราะว่าบ่าวน้องก็ได้มาจาก เพิ่นเอาไหมาคือกันครับเดี๋ยวเราจะย่างขึ้นไปเบิ่งโซนทางเทิงนำเนาะครับเนาะไปเบิ่งว่าเฮามีหยังแหน่แล้วอยู่ เลี้ยงปลาในนาข้าวปะครับไปเบิ่ง เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆตรงนี้บ่าวน้องก็เอาบักขามป้อมนะครับเด้อนี่ แทงยอดออกงามแล้วครับผมซื้อมาอาจต้นน้อยๆนะครับเนาะ มาปลูกเบิ่งกับจะมีบัก ม่วงนำแหน่ปลูกทยอยมาฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนี้เราจะปลูกของให้มีของกินได้หลาย นี่มีต้นไม้แดงมีไม้แดงยางนากกบักม่วงกกบักม่วงนี่เดี๋ยวจังจะมา ทาบตาต่อตาอีกทีนึงนะครับเนาะเราจะปลูกเป็นต้นในไว้เลย เวลาเราก็จะตัดแล้วก็เอามาทาบไว้ ทาบกิ่งนะครับเนาะเราจะทาบกิ่งแหละเวลาเราก็จะเอาหลายๆพันธุ์มาใส่ต้นเดียวต้นนี้ครับต้นบักม่วง ยางนา ปลูกทุเรียนหน่อยไว้นำแน่ ฝั่งทางนี้นี่ครับกล้วยเฮาก็จะมีพอได้กินแล้วครับนี่เดี๋ยวจะมาตัดเอาเครือนี้ เครือนี้เริ่มแก่แล้วครับผม ย่างมาเบิ่งทางพี่นำเพราะว่าจะมีเตาเฮาเตาเฮาสิเริ่มเย็นแล้วยัง ปิดไว้อยู่ประมาณสอง สองมื้อแล้วครับผม เบิ่งคำเบิ่ง โอ้มื้ออื่นมื้ออื่นขวดได้ครับผมเดี๋ยวจังจะพาพี่น้องมาเบิ่งเตาตอนเฮาขวดถ่านนำเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาก็จะเฮ็ดถ่านไว้ ฟืนเล็กๆน้อยๆนี่ก็สามารถเอามาเฮ็ดสร้างประโยชน์ได้ครับผมแล้วก็ ลดต้นทุนให้เฮานำได้นำเพราะว่าเฮาจะมีถ่านใช้อยู่ตามสวนเฮา มีต้นไม้จั่งซี้เฮาก็สามารถมาตัดพวกงาพวกหยังเพิ่นเอางาน้อยๆแล้วก็เอามาลงเตาอบโบราณเฮาได้เนาะครับเนาะนี่ครับมาหันกลับมาก็คือจะมีกล้วย นี่ มีกล้วยมีของกินอยู่เต็มสวน นี่นะครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาก็เริ่ม ปลูกไปเรื่อยๆครับผมทยอยไปนำโซนเทิงๆนี่เฮาก็ปลูกเต็มแล้วเฮาก็ขยับขยายไปปลูกข้างล่างนำแน่เพราะว่าโซนข้างล่างนี่เพิ่นจะเป็นปลูกของยากแน่จักหน่อยบ่าวน้องก็พยายามเอาฝุ่นแล้วก็มาปรับปรุงดิน ก็ช่วงนี้โซนเทิงๆนี่เฮาก็สังเกตได้ว่าดินเฮาดีบ่หรือบ่ดีเฮามาสังเกตเบิ่งใส่พวกไส้เดือน ถ้ามีไส้เดือนเพิ่นเฮ็ดขวยไว้นี่ก็ดินเฮาดีแล้วเพราะว่าตรงนี้บ่าวน้องก็เอาพวก ขี้งัวพวกนี้ก็เอาปุ๋ยมาหว่านลงไปนำแหน่เพราะว่าให้เพิ่นปรับสภาพดินนำเนาะครับเนาะเพื่อดินเฮาจะมีคุณภาพและเฮาก็จะปลูกของได้กินส่ำนี้ปีแรกนี่ก็ยังปลูกหยังบ่ได้ นี่ครับแต่ว่าเบิ่งตรงนี้ปีเดียวครับนี่ปลูกของได้เลยเพราะว่าเฮาก็ เฮาก็เอาพวกฝุ่นขี้งัวขี้หยังนี่มาใส่ต้นไม้เฮาก็จะปลูกแล้วก็ใหญ่ได้ไวเนาะครับเนาะปกติปีเดียวนี่ปีแรกจะปลูกของยากเพราะว่าถ้าเฮาขุดดินขึ้นมาจาก จากในนาในหรือว่าจกจากในสานะครับเนาะเพราะว่าเฮาจะเอาดินขึ้นมาตากใหม่นี่คือเฮาจึงจะมาปรุงดินใหม่ ตรงนี้นะครับผมข้อดีของเลี้ยงปลาในนาข้าวเนาะบ่าวนองก็พาพี่น้องมาเบิ่งเฮาก็มาวิธี กำจัดด้วงนำแน่เนาะครับเนาะก็มีวิธี บ่ยาก บ่มากบ่มายนะครับเนาะเพียงแต่งบสิบบาทแค่นั้นครับพี่น้องเฮาก็ซื้อตั้งแต่ ลูกเหม็นหรือตามร้านค้าทั่วไปนะครับผมเฮาก็เอามา มัดไปตามกกพร้าวกกหยังเพิ่นก็จะไล่มดไล่แมลงได้นะครับเนาะ นี่แหละครับผมบ่าวนองกับพาพี่น้องมาส้มแล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ